ไปทุกคนกินกันนะ
ถึงเมื่อนี้บุญได้กินคนสุดท้าย
เก้าอ่ะ
เย
เฮ้ยเดี๋ยว้ ทำไมมีเก้าสองอันน่ะ
ไม่มีก้าวไม่มีก้าวที่
เออวะฝีมือไอ้หนู
นี่มันก็เก้านะเธอ
ฮอก
ดูนี่นี่นี่ก็เก้านะ นี่ก็เก้าอ่ะ
ไม่มันจำกันนะ
อันนี้จะเป็นหกอันนี้จะเป็นหกอันนี้เก้าเพราะอันนี้เก้าชัดเลย
เก้าไอ้อันน่ะ
เพราะหกไม่มีอ่ะ เก็บ เก็บต่อไม่ได้แล้วนะ
กิน
แต่ดีที่ได้กล้วย เพื่อมันมีน้ำปลาด้วยอ่ะ
เธอเป็นคนเท่นะคะ
ขอดีสักอันหนึ่งเนาะ พอแล้ว
ขอน้ำนกเธอ แม่ขอให้ลูกบ้างเถิด
สองอันนี้โชคร้ายเหลืออันเดียวอ่ะ
อันเดียวอ่ะที่โชคดีอ่ะ
โอ้
เก้า
ย
หมายเลขอะไร
เก้า
เก้า
เก้าอ่ะ
มิกกี้เสร็จมาน้ำปลา
โอ้ยแสบท้องหมดแล้วแสบท้อง
ถ้าไม่กินโดนปะแป้ง
ทุกคน บอกของไอโฟนอ่ะของไอโฟนมีเกลือ มิกกี้น้ำปลาเค็มหมดเลยทุกคน
เอาไม่กินนะถ้าไม่กินโดนปะแป้งปะแป้งดีกว่านะ
ใช่แบบแป้งดีกว่าเนาะ
อืมปะแป้งดีกว่าไม่เข้าโรงพยาบาล
ใช่
มันกินอ่ะ
มันจะกล้ากินอ๋อน้ำส้มสายชูเนี่ยกูไม่อยากได้จริงอ่ะก็คือเราไม่อยากได้จริงๆจริง
เอามา
คือเราไม่อยากได้เลยอ่ะน้ำน้ำส้มสายชูอ่ะ
แค่รีบกินดิ มาเหลือสองอัน
เดี๋ยวเหลือสองอันเหรอ อีกสักอันหนึ่งได้เป็นสามเนาะ
คือคือน้ำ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 
น้ำปลาอีกแล้วทุกคน
เดี๋ยวไอโฟนโดน คือหมายเลขที่เท่าไหร่เนี่ย
อ๋อต่อไปก็คือเราหมายเลขออกหมด